รู้ไหมว่าทำไมน้องซันคอนัวของเราถึงติดหนึบไม่ยอมไปไหนเลย เคล็ดลับมันอยู่ที่ 5 สิ่งที่น้องเลิฟมากไงล่ะ เตรียมตัวจดสูตรลับความรักของซันคอนัวได้เลย อย่างแรกเลยนะ อาหารอร่อยเต็มพิกัด ไม่ใช่แค่เมล็ดทานตะวันเดิมๆนะจ๊ะ ต้องมีผักผลไม้สดใหม่หลากสีสัน เสิร์ฟพร้อมความรักและความเอาใจใส่ รับรองเจ้านกแก้วจอมตะกละของเราฟินลืม อย่างที่ 2 ของเล่นเยอะแยะมากมาย ซันคอนัวเป็นนกแก้วที่ฉลาดและขี้เบื่อสุดๆ ต้องมีของเล่นให้เขาได้แทะ ได้ปีน ได้แกว่ง จะเป็นบันไดเชือก ลูกบอลมีกระดิ่ง หรือแม้แต่กล่องกระดาษธรรมดาธรรมดาก็ยังได้ ขอแค่มีอะไรให้เขาได้สำรวจก็พอ อย่างที่ 3 การอาบน้ำสุดชิล ซันคอนัวชอบอาบน้ำมาก เขาจะอาบมากๆ เตรียมสเปรย์ฉีดน้ำอุ่นๆ หรืออ่างน้ำตื้นๆ ให้เขาได้เล่นน้ำคลายร้อน จะเห็นเขาพองขนสะบัดปีกอย่างมีความสุขสุดๆ อย่างที่ 4 บทสนทนาและปฏิสัมพันธ์ อย่าคิดว่าเขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยงนะ ซันคอนัวฉลาดและขี้เล่นมาก พูดคุยกับเขา ร้องเพลงให้เขาฟัง เล่นเกมง่ายๆด้วยกัน เขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว และรักเราสุดหัวใจ และอย่างสุดท้ายแต่สำคัญที่สุด ความรักและความเอาใจใส่ ซันคอนัวต้องการความรักเหมือนเด็กน้อย ดูแลเขาอย่างดี กอดเขาบ้าง ลูบหัวเขาบ้าง แสดงให้เขารู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหน รับรองว่าน้องซันคอนัวของเราจะติดหนึบไม่ไปไหนแน่นอน อ้าว รู้สูตรลับแล้ว อย่ารอช้า รีบไปปรนเปรอน้องซันคอนัวที่บ้านกันเลย รับรองว่าความสุขล้นกรงแน่นอน